เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราขอแนะนำสมาชิกก่อนค่ะ อ่า อ่าเราจะมีครูในโรงเรียนเราจะมีนักวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนด้วยกันสามสามท่านนะคะอ่าหนึ่ง ท่านอาจารย์เฟื่องฟ้าเมฆฉายจบจากมหาวิทยาลัย ฮาร์วาร์ด ฮาวาดนะคะฮาวาดค่ะสอง สองท่านนฤบดินทร์หวังรวมกลางจบจากออกฟอร์ดค่ะอ่าและดิฉัน ยาราพรแสงสุระจบจาก
ออกเหล็ก
ออกออกเหล็ก อ่าค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเสนอนำเสนอแผนของหลักสูตรของเราก็คือเรามาจากโรงเรียนบ้านเออโรงเรียนบ้านโรงเรียนดงเต่านะคะที่เซี่ยงไฮ้นะคะเรามีระดับผล สอบพิซซ่าสูงอ่าเป็นที่หนึ่งของโลกนะคะอ่าเรามีวิธีการเรียนการสอนอย่างไรนะคะเราจะมาได้ได้รับฟังจากท่านนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองท่านนะคะค่ะ
ครับก็ โรงเรียน โรงเรียนของเราก็จะมีหลักสูตรใหม่อยู่หกหลักสูตรครับ หลักสูตรแรกคือหลักสูตรนวัตกรรมและเทคโนโลยีพื้นฐานครับผมนวัตกรรมและเทคโนโลยีพื้นฐานก็จะเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาครับที่เป็นพื้นฐานของนวัตกรรมทั้งหมดครับ ครับก็จะ ให้ความรู้แล้วก็มีแหล่งข้อมูลที่เหมาะสมกับการที่นวัตกรรมของนักเรียนสร้างมาครับต่อไปนวัตกรรมเทคโนโลยีทางด้านกีฬาครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าด้านกีฬานะครับผมชื่ออ่าตรงนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ เกี่ยวกับกีฬาทั้งหมดครับแล้วก็จะให้เด็กไปคิดนวัตกรรมมาเรื่องกีฬาครับ ครับต่อไปจะเป็นเทคโนโลยีการสร้างสร้างเกมนะครับสร้างเกมตัวนี้ก็จะ ติดตลาดของเกม ในทุกๆทุกสถาบันของโลกเลยครับตอนนี้ ครับก็ถ้าอันนี้ก็คือการผลิตสื่อนวัตกรรมใหม่เป็นการสร้าง สร้างนวัตกรรมอย่างเช่น สุนัขดับเพลิงหรืออย่างเช่นอะไรที่เกี่ยวกับการบริการสังคมหรือทรัพยากรช่วยเก็บทรัพยากรต่างๆครับ ครับต่อไปเลยครับ ครับต่อไปเป็นบูรณาการนวัตกรรมนะครับนวัตกรรม coding ครับผมก็จะเอานวัตกรรมพวกนี้นำไปใช้ ใน ชีวิตประจำชีวิตประจำวันต่างๆครับผม ครับก็อันสุดท้ายพอเราสร้างทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเป็น simulator ที่จะเอานวัตกรรมไปทดลองใช้ครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมสร้างอะไรมาสักอย่างหนึ่งผมอยากเอาไปลองใช้ผมก็ลองไว้ในห้อง simulator นี้ได้ครับผม
อันนี้ก็เป็นโรงเรียนของเราเนาะดงเต่านะฮะเป็นพิซซ่าอันดับหนึ่งของโลกเราก็เลยต้องพัฒนานวัตกรรมที่ทันสมัยนะฮะเพราะนั้นที่ยืนอยู่นี้ก็มีแต่ครูพละแล้วก็ครูภาษาจริงๆนะฮะแต่ว่าจะมีเพื่อนอีกสองคนนะคะกำลังไปศึกษาดูงานที่นอกโลกนะคะเพราะว่านักเรียนเหมือนให้ความสนใจในเรื่องของการศึกษาอวกาศนะคะเพราะฉะนั้นแกก็เลยบินไปเมื่อวานนี้เองนะคะสองท่าน เดี๋ยวก็จะบินกลับมาในช่วงบ่ายอีกหนึ่งท่านนะคะเพราะว่าไปศึกษานอกโลกมาแล้วก็จะได้มาเล่าให้พวกเราฟังนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเรานะไม่ไม่ไม่ได้น่าเลือดนะคะแต่ว่าค่าเทอมนี้ประมาณเฉียดแสนนะคะเฉียดแสนถ้าไม่มีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะเรียนไม่ได้แต่ว่า ต้องให้พ่อแม่หาเงินมาเยอะๆนะคะ แล้วก็แต่ว่าโรงเรียนเราไม่ได้ได้อย่างเดียวนะโรงเรียนเราถ้าเรียนในรายวิชาเนี่ยอย่างที่อาจารย์ อาจารย์ได้พูดไปนะอาจารย์ นะเออเอาเอาเป็นชื่อเล่นอาจารย์ โทนี่เอออาจารย์โทนี่นะฮะได้อธิบายไป ทั้งหก อ่าอ่ารายวิชาเพราะนั้นแต่ละรายวิชาจะมีแค่หนึ่ง หนึ่งรายวิชาเอ้ยหนึ่งหน่วยกิตซึ่งทุกรายวิชาของเราจะเป็น มัธยมปลายเราจะปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ม สี่ เขาจะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรโดยเฉพาะรายวิชาสุดท้ายที่เราจะเน้นก็คือห้องเรียนเสมือนจริงเพราะฉะนั้นเราจะมีทุกอย่างให้เขาได้เรียนเลยเพราะเราเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากเรียนแพทย์ นะเขาก็จะได้ไปดูว่าแพทย์ต้องเรียนเกี่ยวกับอะไร และแพทย์จะต้องมีความรู้อะไรถนัดอะไรอยากจะเรียนพยาบาล อยากจะเรียนทางด้านการกีฬาเขาก็จะรู้หมดเลยว่าต้องเรียนอะไรนะเพราะฉะนั้นก็กลุ่มของพวกเราเนาะก็จะเน้นเกี่ยวกับนวัตกรรม เทคโนโลยีทางทางการศึกษาเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจของเรียนเราก็สามารถติดต่อมาทางอาจารย์โทนี่เพราะว่าแกจะรับสมัครนักเรียนทุกคนแล้วก็จะมีอาจารย์ จีเซลนะคะจีเซลเพราะนั้น <laughs> ก็จะรับสมัครผ่านสองคนนี้ได้เพราะนั้น สำหรับวันนี้ ท่านที่มาฟังไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองหรือว่าชาวต่างชาติที่จะนำลูกย้ายข้ามประเทศมาเรียนที่ประเทศของเรานะคะ <laughs> เราก็ยินดีต้อนรับถ้างั้นวันนี้เราขออนุญาตขอตัวไปศึกษาดูงานต่อที่ต่างประเทศขอขอบคุณค่ะ